ปัญหาหลังคลอดของคุณแม่ลูกสองอย่างเราก็คงหนีไม่พ้นรอยแตกลายที่หน้าท้องแบบนี้ แตกลายเป็นแผนที่ และความติดกินของหวานชาไข่มุกทุกอาทิตย์แบบเรา ก็เลยทำให้มีหน้าท้องโยออกมา ปัญหากวนใจเหล่านี้จะหมดไป เพราะวันนี้นะคะ เราจะแวะมาปรึกษาคุณหมอที่ THE KLINIQUE สาขาสยามพารากอนนะคะ อยู่ชั้น สี่ ค่ะ โซนเซาท์วิง ซึ่งในคลินิกนะคะ จัดแบ่งเป็นโซนเรียบร้อย ดูสะอาดสะอ้านน่าใช้บริการมากๆเลยค่ะ พนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับอย่างดี พอเข้าไปถึงนะคะ ก็ต้องให้คุณหมอประเมินอาการก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องทำโปรแกรมไหนบ้าง วันนี้เราก็พาน้องบีเทิลลูกชายคนโตของเรามาด้วยค่ะ มาให้ดูผลงานรอยแตกลายที่ฝากไว้กับแม่มาถึง สิบ ปี ส่วนปัญหาท้องใหญ่นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ติดกินของหวานมากช่วงหลัง ทั้งไข่มุก ทั้งเค้กบ้างต้องโดนทุกอาทิตย์ พออายุ สามสิบ บวกขึ้นมาก็เลยทำให้การเผาผลาญนั้นช้าลง เลยทิ้งหน้าท้องไว้แบบนี้ถ้าใครมองเผินๆก็อาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซน แต่ถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นเลยค่ะว่าเรามีหน้าท้องใหญ่มากตอนนี้ ก่อนมาหาคุณหมอก็ได้วัดสัดส่วนตัวเองก่อนนะคะ รอบเอวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว รอบท้องอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้ว และโปรแกรมแรกที่คุณหมอแนะนำก็คือโปรแกรมนี้เลย Emsculpt NEO ซึ่งเครื่องเขาดูใหม่และทันสมัยมากค่ะ เป็นนวัตกรรมจาก ยู เอส เอ จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อกำจัดไขมัน เพิ่มความกระชับให้กับผิว มูลค่าเครื่องที่ทราบมาคือประมาณ สิบสาม ล้านบาทเลยนะคะ เครื่องเดียวกับที่ดาราฮอลลีวูดเลือกใช้ เนื่องจากระยะเวลาในการทำนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ก็เลยต้องจัดทรงจัดตัวนะคะ นอนให้สบายไว้ก่อน ได้ที่แล้วก็จะเริ่มการเปิดเครื่องใช้งานค่ะความรู้สึกตอนทำนะคะ ก็เครื่องเนี่ยก็จะมีความเด้งๆ คล้ายๆว่าตบตบตบท้องแล้วอยู่ตลอดอยู่ช่วงหนึ่ง พอผ่านไปสักพักค่ะ มันจะคล้ายๆว่าดึงหนังหน้าท้องเราเนาะ เหมือนดึงเข้าดึงออกอยู่ประมาณนี้ มันจะทำวนลูปไปแบบนี้ แรกๆก็คือจะรู้สึกได้ว่า โอ๊ย ตอนช่วงที่ดึงหนังหน้าท้องเนี่ย คือมันรู้สึกได้ว่ามันเหนื่อย มันเหมือนคล้ายๆเราไปวิ่งมาเลย พอทราบข้อมูลมาก็เลยรู้ว่า Emsculpt ตัวนี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่อยากมีซิกแพคค่ะ โดยไม่ต้องออกกำลังกาย และยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพให้การออกกำลังกายให้เห็นผลไวขึ้น ช่วยสร้างกล้ามเนื้อในส่วนที่เราออกกำลังกายไม่ถึง และยังกระชับกล้ามเนื้อส่วนท้องให้ผู้หญิงหลังคลอด โดยไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น ไม่เจ็บ ทำได้ทุกส่วนของร่างกาย ว่าเป็นหนึ่งในตัวช่วยของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่จะทำให้หน้าท้องกระชับขึ้นดูเฟิร์มยิ่งขึ้นค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่คุณแม่ทุกคนเลือก พอครบ สามสิบ นาทีก็เอาเครื่องมือออกค่ะ หน้าท้องก็จะมีรอยแดงนิดนึงนะ เนื่องจากมีการดึงหนังหน้าท้อง แล้วก็มีการตบๆที่ว่าเด้งๆอยู่ตลอด ความรู้สึกหลังทำก็คือ เฮ้ย รู้สึกหายเหนื่อยอะ เพราะว่าเมื่อกี้คล้ายๆเหมือนเราไปวิ่งออกกำลังกายจริงๆ พักหน้าท้องไปสักแป๊บ แล้วก็มาต่อด้วยการทายาชาไว้ สามสิบ นาที เพื่อจะทำโปรแกรม Morpheus ตัวเครื่องมือนะคะ ก็จะมีเข็มอยู่ด้านในเนาะ เป็น Golden Micro Pins ขนาดเล็กเท่าเส้นผม ปล่อยพลังงานกระตุ้นคอลลาเจนผิวชั้นหนังแท้ และชั้นไขมันใต้ผิวได้แม่นยำ ไม่ทำให้รู้สึกเจ็บหรือร้อน อาจเป็นเพราะว่าเรามีลงยาชาไปก่อนแล้ว พอเวลาเข็มจิ้มมาเนี่ยก็จะรู้สึกจิ๊ดๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันทนไม่ไหวเลย ตัว Morpheus โปรแกรมนี้เป็นเทคโนโลยีสำหรับการยกกระชับผิว ลดริ้วรอย และลดไขมันใต้ชั้นผิว โดยไม่ต้องผ่าตัดคำถามแล้วเหมาะกับใครบ้าง หนึ่ง คนที่ต้องการลดผิวเหี่ยวย่นยับ สอง คนที่ดื้อโบไม่ชอบโบ หรือ สาม อยากลดไขมันและริ้วรอยในคราวเดียว เรียกว่าช่วยสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ช่วยกระชับริ้วรอย และยังกระตุ้นการจัดเรียงตัวของคอลลาเจนได้ถึง เจ็ด ชั้น มั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะตัวเครื่องได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอฟ ดี เอ และเวลาเห็นผลที่คุณหมอแจ้งประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะคะ และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังทำค่ะ ท้องก็จะแดงก่ำแบบนี้ ถ้ามองดีๆก็จะเห็นว่าตรงท้องเนี่ยจะเป็นเหมือนรอยเข็มที่จิ้มจิ้มไว้ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลเนาะ เพราะว่าสักระยะหนึ่งเนี่ยรอยแผลตรงนี้มันก็จะจางลงไป หลังจากทำเสร็จก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะ แต่หลีกเลี่ยงการทาครีมที่หน้าท้องไปก่อนนะ พอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเรามาวัดหน้าท้องดู เอวเหลือแค่ ยี่สิบสี่ นิ้วครึ่งหายไปครึ่งนิ้ว หน้าท้องก็ลดไปครึ่งนิ้วเหลือ ยี่สิบแปด นิ้วครึ่งค่ะ และผลของการทำ Morpheus ผ่านไป หนึ่ง เดือน รอยแตกลายจางลงไปนิดนึง จากหน้าท้องเราแตกมากและแตกมาเป็นระยะเวลา สิบ ปีแล้ว ถ้าได้ทำต่อเนื่องก็คงจะดีขึ้น มาชมบรรยากาศตอนทำ Morpheus Pro ที่คลินิกกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่ที่ The Klinique นะคะ วันนี้เรามาทำโปรแกรมนะคะ Morpheus Pro ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะดูแลเรื่องรอยท้องที่แตกลายแบบนี้ เพราะว่าเราคลอดลูกมาแล้วสองคนนะคะ คนแรกก็ประมาณสิบขวบแล้ว ไม่เคยดูแลตัวเองเลยค่ะ ก็นี่วันนี้เลยต้องขอแวะมาดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะทำก็จะมีความเจ็บนิดๆนะ เหมือนประมาณเลเซอร์เลย แต่ว่าด้วยความที่มียาชาทาก่อนแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอืมโอเคไหวอยู่ค่ะ นี่เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องรอยแตกลายเนาะก็แนะนำนะคะมาให้ The KLINIQUE ดูแลค่ะ เป็นโปรแกรมนะคะ Morpheus Pro ตัวนี้เลย นี่ค่ะ